สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคนคุยข่าวสุดสัปดาห์ครับ พบกับเราสองคนทางช่อง สิบเอ็ด เอช ดี ครับ
ตอนนี้ก็เกาะติดสถานการณ์ในเรื่องของน้ำท่วมนะครับ
ครับ
หลายพื้นที่ก็ประสบภัยหนักหนาสาหัสกันนะครับซึ่งทุกภาคส่วนนะครับ
ใช่
ตอนนี้ร่วมด้วยช่วยกันเต็มที่ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชนนะครับ ภาคประชาชน จิตอาสา อาสาสมัครต่างๆ รวมถึงพี่น้องประชาชนด้วยกันเองเนี่ย ช่วงนี้
ครับ
เราคนไทยไม่ทิ้งกันนะครับ
อืม ก็ล่าสุดท่านนายกรัฐมนตรีก็มีข้อสั่งการออกมาเนาะ
ครับ
นะฮะ ให้ถือว่าดูแลพี่น้องประชาชนเต็มที่แหละ สุดสัปดาห์ที่แล้ว เออ ต้นสัปดาห์สิ ท่านก็ลงพื้นที่
ครับ ครับ
นะครับ ที่ทางภาคใต้
ครับ
เพราะว่าตอนนี้เรื่องฟ้าฝนก็ได้รับผลกระทบหมดนะฮะ
อืม
ทั่วประเทศนะครับ ดูได้เลยว่าค่อนข้างทั่วประเทศ
ครับ
แต่เดี๋ยวไปดูในส่วนของการสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ที่เป็นเร่งด่วน
เก้า ภารกิจเร่งด่วน
เก้าภารกิจเร่งด่วน
นะครับมีเก้า ข้อสำคัญที่ท่านนั้น
ใช่ ครับ
ขอให้ทุกส่วนราชการนั้นช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ ข้อหนึ่งก็คืออพยพผู้ประสบภัยและสัตว์เลี้ยงไปยังที่ปลอดภัย
ครับ
โดยคำนึงถึงมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วย
อืม ครับผม
ข้อสองนะครับจัดเตรียมศูนย์อพยพชั่วคราวและประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าให้ผู้ประสบภัยได้ทราบและมาพักอาศัยกรณีเกิดภาวะน้ำท่วมฉุกเฉินไว้
ครับ
ข้อสามนะครับในส่วนของพี่น้องประชาชนที่ไม่สามารถเดินทางออกจากบ้านได้นั้นขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดหาอาหารแห้งน้ำดื่มและยารักษาโรคไปช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง
ครับ
ต่อเนื่องด้วยนะครับไม่ใช่ไปวันเดียวแล้วหายไปเลยนะครับก็ก็จำไว้ด้วยว่าซอยไหนมีใครอยู่ที่บ้าน
ต่อเนื่อง ใช่ ครับ
ข้อสี่อำนวยความสะดวกการใช้ไฟฟ้าแก่พี่น้องประชาชนให้มีใช้อย่างเพียงพอต่อเนื่องรวมทั้งแนะนำข้อปฏิบัติเกี่ยวกับไฟฟ้ากรณีเกิดน้ำท่วมให้มีความปลอดภัยอย่างใกล้ชิด คือถ้าพื้นที่ไหนยังพอจ่ายไฟได้
ครับ
ก็จ่ายไฟให้ตามความเหมาะสม
อืม
แล้วก็ต้องให้ประชาชนระมัดระวังเกี่ยวกับไฟฟ้าด้วยนะครับข้อห้าจัดให้มีชุดปฏิบัติการการแพทย์ฉุกเฉินเคลื่อนที่เร็วทางเรือเพื่อให้เกิดการรักษาพยาบาลประชาชนในพื้นที่น้ำท่วมอย่างทันเหตุการณ์
ครับ
ข้อหกสำรวจและขจัดสิ่งขวางทางน้ำไหลเพื่อให้มีความเหมาะสมอันนี้สำคัญนะเส้นทางน้ำไหลเนี่ยต้องดูให้ดีน้ำจะไปทางไหน
ครับ อืมตัวนี้สำคัญเลย ใช่
น้ำแรงไหม
ครับ
มีอะไรไปกับน้ำอันตรายมากน้อยแค่ไหนต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
ครับผม
ข้อเจ็ดด้านการคมนาคมนะครับนายกก็ขอให้หน่วยงานนั้นดำเนินการแสดงสัญลักษณ์และเตือนภัยเส้นทางสัญจรที่เป็นอันตรายไม่ควรผ่านนะครับให้ประชาชนเนี่ยได้รับทราบและเตรียมตัวไว้นะครับก็คือประกาศล่วงหน้า
แล้วข้อเจ็ด อืม ครับ
อ่าตอนนี้ถนนเส้นนี้
ใช้ไม่ได้แล้วนะ
ใช้ไม่ได้นะอ่าห้ามไปเส้นนี้อันตรายน้ำสูงขนาดไหนอ่าเส้นทางรถไฟเส้นทางเดินรถเดินเรือต่างๆเนี่ยก็ต้องให้ทราบกัน
เออ ครับ อืม
ข้อแปดนะครับก็ขอให้ผู้ให้บริการสัญญาณเครือข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่และอินเทอร์เน็ตให้ช่วยเฝ้าระวังสัญญาณให้การใช้ได้อย่างสม่ำเสมอเนี่ยอันนี้สำคัญนะ
อืม ครับ
อ่าสัญญาณโทรศัพท์การติดต่อสื่อสารสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับก็อย่าขาดตกบกพร่องเพราะว่าช่วยในการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
อืม อืม ใช่
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ประชาชนก็จะได้ติดต่อข้อมูลข่าวสารในระหว่างที่น้ำท่วม
ติดตาม ติดตามข้อมูลข่าวสารได้ด้วยอืม
ใช่นะฮะอันนี้สำคัญและข้อเก้านะครับให้เร่งสำรวจความเสียหายของประชาชนอย่างทั่วถึงสำรวจอย่างโปร่งใส
ครับ
และเป็นธรรม
อืม
ช่วยทุกคนไม่ใช่ช่วยเฉพาะคนที่ตัวเองรู้จักนะครับและเร่งมาตรการเยียวยาและฟื้นฟูโดยเร็วที่สุดอย่างครบถ้วนนะครับนายกบอกติดขัดตรงไหนขอให้รีบรายงานไปยังนายกโดยด่วนเลย
ครับ อืม
จะสั่งการให้แก้ไขโดยเร็วที่สุดนะครับนี่
ครับ อ่า อันนี้ก็เป็นเรื่องของการบูรณาการนะครับ เก้าภารกิจเร่งด่วนที่ท่านนายกมอบให้ทุกหน่วยงาน
อืม ครับ
ของภาครัฐนะครับ ในการที่ไปดูแลพี่น้องประชาชนในช่วง อ่า ฟ้าฝนที่มีอุทกภัยณขณะนี้
ครับก็ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงปลายฝนแล้วแต่ว่ามันมีน้ำสะสมมานะครับหลายระลอกนะครับแล้วก็รวมถึงเดี๋ยวจะอาจจะมีมาเพิ่มเติมอีก
อ่า ใช่ อืม ใช่ครับ
หนึ่งถึงสอง ชุดใหญ่
อ่าต้องจับตาดู
นะ ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วถ้าเกิดช่วงพฤศจิกาเป็นต้นไปเนี่ยก็น่าจะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว
อือฮึ ครับ ใช่
นะครับ
อ่า ถัดไปครับ มีการเห็นชอบในเรื่องของการเยียวยาช่วยนายจ้าง เอส เอ็ม อี นะครับพยุงการจ้างงาน
ครับ
สาม เดือนรวดเลยครับ โดยคุณธนกร วังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ ท่านก็มาเปิดเผยข้อมูลนะครับว่าทางครม.ครับได้เห็นชอบหลักการโครงการส่งเสริมและรักษาระดับการจ้างงานในธุรกิจ เอส เอ็ม อี เพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการ ในการส่งเสริมและก็รักษาระดับการจ้างงานรวมถึงสร้างความแข็งแกร่งแข็งแรงให้แก่ธุรกิจ แต่มีเงื่อนไขสำคัญนะครับ ก็คือว่าต้องเป็นนายจ้างภาคเอกชนที่อยู่ในระบบประกันสังคมที่มีลูกจ้างนั้นสัญชาติไทยนะครับ แล้วก็มีไม่เกิน สองร้อย คน สามารถที่จะลงทะเบียนนะครับ เข้าร่วมโครงการตั้งแต่ เดือนตุลาคม หกสี่ แล้วก็รับเงินอุดหนุนนะครับในเดือนที่หนึ่งถึงเดือนที่สามก็คือตั้งแต่พฤศจิกายนถึงมกราคมปีหน้าเลยนะฮะ
ครับ
มาดูเงื่อนไขในการจ่ายเงินอุดหนุนนะครับเขาบอกว่ารัฐนั้นจ่ายเงินอุดหนุนเพื่อส่งเสริมและรักษาการจ้างงานให้กับนายจ้าง นะครับโดยให้กับลูกจ้างสัญชาติไทยไม่เกินสองร้อยคนอัตราเท่าไหร่นะฮะก็คือ สามพัน บาทนะครับต่อคนต่อเดือนเป็นระยะเวลาสามเดือน แล้วก็จะมีการอุดหนุนคำนวณตามยอดการจ้างจริงทุกเดือนนะครับโดยพิจารณาจากจำนวนลูกจ้างที่นำส่งเงินสมทบประกันสังคม แล้วก็นายจ้างเนี่ยจะต้องรักษาการจ้างงานไม่น้อยกว่าร้อยละเก้าสิบห้านะครับระหว่างที่ร่วมโครงการ
อืม
โดยหากต่ำกว่าร้อยละเก้าสิบห้าก็จะไม่ได้รับเงินอุดหนุนในเดือนนั้นๆนะครับคือสามเดือนเนี่ยถ้าคุณจ้างต่ำกว่าร้อยละเก้าสิบห้าเนี่ยคุณก็จะไม่ได้รับเงินอุดหนุนนะครับ กรณีที่นายจ้างมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นครับก็จะได้รับเงินอุดหนุนตามจำนวนการจ้างงานจริงแต่ไม่เกินร้อยละห้านะครับของจำนวนลูกจ้างสัญชาติไทยณวันเริ่มโครงการ มาตรการนี้ครับจะรักษาระดับการจ้างงานลูกจ้างสัญชาติไทยในธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่มีลูกจ้างไม่เกินสองร้อยรายที่มีสถานประกอบการจำนวน สี่แสนแปดหมื่น กว่าแห่งทั่วประเทศและยังสามารถที่จะรักษาการจ้างงานได้กว่าห้าล้านคน
คืออันนี้ช่วยเหลือนายจ้างทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่สีแดงเข้มสีแดงสีส้มนะครับ
เออ ใช่ ทุกสีอ่ะ
ช่วยหมด
ทั่วประเทศเลย
นะครับข้อเงื่อนไขก็คือนายจ้างเข้าประกันสังคม
ใช่
และมีลูกจ้างเนี่ยไม่เกินสองร้อยคนนะครับก็เดี๋ยวเขาจะประกาศเปิดให้มีการลงทะเบียนเดี๋ยวรอกระทรวงแรงงานกับกระทรวงการคลังไปจัดทำรายละเอียดและประกาศอีกรอบหนึ่งก็ภายในเดือนตุลาคมนี้ก็จะมีการลงทะเบียนสำหรับนายจ้างนะครับสมมติอย่างคุณอ๊อฟเป็นนายจ้างมีลูกจ้างประกันสังคมเนี่ยสิบคน
สองร้อยคน ครับ อือฮึ นี่แหละรู้เรื่อง ใช่ ครับ
นะครับ เขาเปิดให้ลงทะเบียนคุณอ๊อฟก็ไปลงทะเบียน
อือฮะ
คุณอ๊อฟผ่านเกณฑ์คุณอ๊อฟก็จะได้รับ สามพัน บาทต่อหนึ่งคน
ครับต่อหนึ่งคน
มีสิบคนก็ได้ สามหมื่น
สามหมื่น
อ่า สามหมื่นคือหนึ่งเดือนนะ
อืม ครับ
แล้วได้สามเดือนก็คือ สามหมื่น สามหมื่น สามหมื่น
ใช่
ก็ได้ทั้งหมด เก้าหมื่น บาท
แต่ในระหว่างนั้นถ้าจ้างเหลือแค่แปดคนสิบคนเหลือแปดคนคือต่ำกว่าร้อยละเก้าสิบห้าเนี่ย
ครับ อ่า ใช่
คุณก็ไม่รับการช่วยเหลือ
ไม่ได้นะครับคือเอ่อหัวใจสำคัญของโครงการนี้คือช่วยนายจ้าง
อืม ครับ
เพื่อพยุงการจ้างงานไม่ให้เลิกกิจการหรือว่าไม่ให้เลิกจ้างลูกจ้างซึ่งผลพวงมันก็จะไปถึงลูกจ้างซึ่งมีข้อมูลเนี่ยว่าลูกจ้างที่อยู่ในเครือข่ายเนี่ยมีประมาณห้าล้านคน
ใช่ นี่แหละ
สำหรับธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่ไม่เกินสองร้อยคนช่วยนายจ้างเพื่อให้นายจ้างนั้นช่วยลูกจ้างอีกต่อหนึ่ง
ครับ อืม ใช่
มันเป็นผลพวงที่ที่เชื่อมโยงกัน
ครับ
เพราะว่าถ้านายจ้างไม่ไหวเนี่ยจำเป็นต้องเลิกจ้างหรือว่าเลิกกิจการเนี่ย
อือฮะ
ลูกจ้างซึ่งเป็นประชาชนทั่วไปเนี่ยก็จะได้รับความเดือดร้อน
ใช่
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าช่วยนายจ้างเพื่อช่วยชีวิตลูกจ้าง
ครับ
นะครับเดี๋ยวรอเขาประกาศให้ไปลงทะเบียนกันนะครับสำหรับนายจ้างก็มีประมาณ
ครับ
สี่แสนแปดหมื่น คน
สี่แสนแปดหมื่นคน
อ่าทั่วประเทศนะครับอ่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งมาตรการในการเยียวยา
อืม ครับ
อีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับการเยียวยาเพิ่มเติมล่าสุดนะครับก็เงินเยียวยาสำหรับเด็กเล็กที่อยู่ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเทศบาลอบตอบจนะครับหรือว่าเมืองพัทยาต่างๆเนี่ยก็จะได้รับเงินเยียวยาคนละ
เยียวยาเหมือนกันเนาะ อ่ะ ครับ
สองพัน บาท
อืม
คณะรัฐมนตรีอนุมัติเงินมาแล้วนะครับซึ่งก็มีประมาณหกแสนกว่าคนที่จะได้รับเงินคนละ
ครับ
สองพัน บาทนี้
ครับ
คือเงินเยียวยานักเรียนก่อนหน้านี้เนี่ยเขาให้ตั้งแต่อนุบาลประถม
อือฮะ
มัธยมปวชปวส เด็กเล็กเนี่ยไม่ได้
ก็คือเด็กที่ต่ำกว่าอนุบาล
อ่าแต่ว่าล่าสุดนี้ได้แล้วนะครับอ่าได้แล้วก็ได้
ใช่ไหม อืม อืม
สองพัน บาทเท่ากัน
ครับ
ขั้นตอนตอนนี้ก็คือทางศูนย์เด็กเล็กต่างๆเนี่ยก็จะต้องรวบรวมรายชื่อและจำนวนของเด็กเล็ก
ที่แน่นอนเออ
ในสังกัดของตัวเองอ่าผมยกตัวอย่างสมมติศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลมะขามเมืองใหม่
ครับ
อำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรี
อ่า
อ่าผมเคยทำงานอยู่อ่าสมมติมีเด็กเล็กอยู่ยี่สิบคน
ครับ
อ่าก็จะต้องส่งรายชื่อยี่สิบคนนี้ส่งให้ทางเทศบาล
อือฮึ
เทศบาลก็ส่งไปรวมที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น
ครับ
ทั่วประเทศเลย
อืม
อ่าได้รายชื่อได้จำนวนทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นก็ส่งรายชื่อไปให้กระทรวงศึกษา
อือฮึ
ให้กระทรวงศึกษาเช็คดูก่อนว่าเฮ้ยชื่อเนี่ยมันซ้ำกับที่ จ่ายไป
ที่เคยจ่ายไปแล้วหรือยัง
มีตกหล่นหรือเปล่าอ่าอันนี้เพื่อความชัวร์
เออ ครับ
จากนั้นก็จะสรุปจำนวนทั้งหมดซึ่งก็คาดว่ามีประมาณหกแสนกว่าคนนี่แหละ
ครับ
แล้วก็นำเสนอคณะรัฐมนตรีอนุมัติงบประมาณเพื่อจ่ายให้ต่อไปซึ่งผมเชื่อว่าขั้นตอนนับจากนี้เนี่ยน่าจะได้รับเงินกันภายในระยะเวลา
ครับ
หนึ่งถึงสอง เดือนนี้แหละ ก็ตอนนี้
อืม
พ่อแม่ผู้ปกครองก็รอนิดหนึ่งเนาะก็เดี๋ยวทางศูนย์เด็กเล็กก็คงจะติดต่อท่านไปอาจจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะครับอย่างที่บอกเดือนสองเดือนเนี่ยน่าจะได้รับเงิน
ครับ
ส่วนจะรับวิธีการไหนเดี๋ยวก็คงจะให้เลือกแหละว่า
ครับ
จะให้โอนเข้าบัญชี
อ่า
หรือว่าจะไปรับเงินสด
ใช่
อย่างคุณอ๊อฟเนี่ย ลูกคนเล็กนี่เรียนเด็กเล็กป่ะหรือเรียนอนุบาล
อนุบาลละอนุบาลละ
อนุบาลแล้ว
อนุบาลละ
ก็คือมีลูกสามคน
เรียบร้อยไปละ
หกพันได้แล้ว
ใช่เรียบร้อยละ
อ่าอันนั้นคือเด็ก
เราก็ไปรับที่โรงเรียนเลยอันนี้
อ่าก็แล้วแต่นะ
เออแล้วโรงเรียนนี่เรียนโรงเรียนเดียวกันหมดนะครูจัดวันเลย <laughs> ว่า คือไม่ให้ไปกันเยอะๆไง
ครับ
ให้เฉลี่ยวันกันไปช่วงเช้าช่วงบ่ายก็โอเคจัดระเบียบการจราจรเรียบร้อยดี
อ่าแต่เห็นมีคนคอมเมนต์มาเหมือนกันบอกว่าเงิน
เออ
สองพัน นักเรียนอนุบาลขึ้นไปเนี่ยบางคนบอกยังไม่ได้นะ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยจากการที่ผมไปเช็คข้อมูลล่าสุดเนี่ยคือส่วนใหญ่ได้แล้วแต่ที่ยังไม่ได้เนี่ยติดขัดในเรื่องของสถานการณ์โควิด
อืม ครับ
ก็คงต้องรออีกสักระยะหนึ่ง
อืม สักหน่อยนะ
แต่เงินเนี่ยอนุมัติมาแล้วนะแต่มันอยู่ที่กระบวนการจ่ายเงินเพราะว่าบางพื้นที่เนี่ยสถานการณ์โควิดอาจจะรุนแรงแตกต่างกัน
เนาะ เออ ครับ ใช่ใช่ใช่
ก็ต้องให้เวลานิดนึงสำหรับการบริหารจัดการในเรื่องการจ่ายเงิน
ใช่
สองพัน บาทก่อนหน้านี้แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยได้รับหมดแล้ว
ครับ
นะครับก็รอนิดนึงนะส่วนเด็กเล็กนะครับอย่างที่บอกก็เชื่อว่าน่าจะเดือนถึงสองเดือนนี้แหละ
อืม
น่าจะได้รับเงินกัน
แหม
สองพัน บาทนะครับ
ครับ อ่าถัดไปอีกประเด็นนะครับที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับปากท้องพี่น้องประชาชน
อืม ครับ
ค่าน้ำค่าไฟคุณต้นบัตรสวัสดิการมาขยายความหน่อยแล้วกันเรื่องนี้นะครับ
ครับอ่า คือเมื่อเดือนก่อนเนี่ยทางคณะรัฐมนตรีเขาอนุมัติในการเขาเรียกว่าเพิ่มวงเงิน
อือฮะ ครับ
ช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประจำเดือน
อืม
จากเดิมเนี่ยค่าไฟได้เดือนละสองร้อยสามสิบ
สองร้อยสามสิบบาท
ก็เพิ่มให้เป็นเดือนละสามร้อยสิบห้าบาท
ครับ
อ่าส่วนค่าน้ำเนี่ยก็ช่วยเดือนละหนึ่งร้อยบาทแต่ว่าเพดานการใช้เนี่ยต้องไม่เกินหนึ่งร้อยแต่ว่าเขาเพิ่มใหม่คือเพิ่มเพดานให้ใช้ได้ถึงสามร้อยสิบห้าบาท
อืม ครับ
ก็จะได้รับการช่วยเหลือหนึ่งร้อยบาทเช่นกันสำหรับค่าน้ำทีนี้คนก็สอบถามกันเยอะว่าจะไปลงทะเบียนยังไงคนที่เคยใช้สิทธิ์นี้อยู่แล้วจะต้องลงทะเบียนใหม่หรือเปล่า
ครับ
นะครับคือถ้าใครที่เคยใช้สิทธิ์นี้อยู่แล้วท่านไม่ต้องลงทะเบียนใหม่
อือฮะ
ก็ใช้สิทธิ์ได้ต่อเนื่องเลย
ใช้ต่อเนื่องได้เลย
ก็ได้วงเงินเพิ่มเติมมาเลย
ก็เพิ่มมาอีกประมาณแปดสิบห้าบาทนะครับไฟ
อ่าถูกต้องนะครับแต่ถ้าเกิดใครยังไม่เคยใช้สิทธิ์นี้ก็สามารถไปลงทะเบียนใช้สิทธิ์ได้
อ่าครับ อือฮะ
นะครับซึ่งหลักเกณฑ์ก็คือหนึ่งครัวเรือนใช้ได้หนึ่งสิทธิ์
ครับ
ท่านอยู่กันกี่คนก็ตามเนี่ยถ้าคนใดคนหนึ่งในบ้านมีบัตรคนจนเนี่ยก็ใช้ได้หนึ่งสิทธิ์
เลือกมาหนึ่งคน
ถูกต้อง
อือฮึ
นะครับก็ค่าไฟฟ้าเนี่ยลงทะเบียนได้ทั้งทางระบบออนไลน์
ครับ
และลงที่สำนักงานไฟฟ้าในพื้นที่
ไปที่สำนักงานก็ได้แต่จริงช่วงนี้ลงออนไลน์ดีกว่า
อ่า ใช่นะครับคือถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็ไปลงที่เว็บไซต์ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
เออ ครับ
ถ้าอยู่กรุงเทพก็ไปลงทะเบียนที่เว็บไซต์ของการไฟฟ้านครหลวง
นครหลวง
แต่ถ้าออนไลน์ไม่สะดวกก็เชิญไปที่สำนักงานไฟฟ้าในพื้นที่
ใกล้บ้านท่าน อืม
อ่าค่าน้ำก็เหมือนกัน
<laughs> ครับ
อ่าถ้าอยู่กรุงเทพก็ไปลงทะเบียนที่เว็บไซต์ของการประปานครหลวง
ครับ
ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็ไปลงทะเบียนที่เว็บไซต์ของการประปาส่วนภูมิภาคแต่ถ้าออนไลน์ไม่สะดวกก็เชิญที่สำนักงานประปาในพื้นที่
ครับ
ก็เอาบัตรคนจนไปด้วยไปลงทะเบียนบอกว่าขอใช้สิทธิ์ค่าน้ำและค่าไฟและท่านก็ใช้น้ำใช้ไฟให้ไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด
ครับ
ท่านก็จะได้รับเงินช่วยเหลือโอนเข้ามาในบัตรคนจนเป็นประจำทุกเดือนนะครับเดือนต่อเดือนแต่ถ้าเดือนไหนใช้เกินเกณฑ์เดือนนั้นก็จะไม่ได้รับสิทธิ์
อืม ก็ไม่ได้ ครับ
นะครับก็เชิญไปลงทะเบียนกันได้นะครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นในส่วนของคนที่ใช้ประปาหมู่บ้าน
อืม
ไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวนะครับอันนี้ก็ต้องอยู่ที่ทางผู้นำชุมชนเองนะฮะว่าจะมีมาตรการอะไรในการช่วยเหลือหรือเปล่านะฮะ
ครับ ครับ
แต่ต้องแยกส่วนกันนะครับ <laughs> ประปาทั่วไปกับประปาหมู่บ้าน
อืม ครับ
นะครับ
คือข้อมูลของประปาหมู่บ้านเนี่ยยังไม่ได้เชื่อมกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไง
ครับ
แต่ถ้าเกิดที่ไหนอาจจะมีเชื่อมแล้วอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ
อ่าเออ
ท่านต้องไปถามผู้นำท้องถิ่น
ใช่
อันนั้นจะชัวร์ที่สุดว่าใช้สิทธิ์นี้ได้หรือเปล่า
ถูกต้อง ถูกต้อง
นะครับก็สำหรับค่าน้ำค่าไฟนะครับถ้าไม่แน่ใจยังไงไปลงทะเบียนกันไว้ก่อนเพื่อความชัวร์นะครับ
อ่า เอาต่อเนื่องในเรื่องของ
ATK ใช่ไหม
นักเรียนนักเรียนเนาะนักเรียนหน่อยแล้วกัน
อ่า คือมันมีแนวคิดว่า
อ่า
ตอนนี้กำลังเร่งฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้กับน้องๆใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
อ่าซึ่ง ตอนนี้มียื่นความประสงค์มาแล้วเนี่ยประมาณ สามล้านหกแสนคน
อือฮึ
สำหรับเด็ก สิบสองถึงสิบแปด นะครับก็เชื่อว่าถ้าฉีดครบถ้วนเข็มแรกภายในเดือนตุลาคมนี้เนี่ย เดือนพฤศจิกาหรือธันวาเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะทยอยเปิดเทอม
อืม
สำหรับโรงเรียนที่มีความพร้อม
ครับ
ย้ำนะครับว่าโรงเรียนที่มีความพร้อม มีความพร้อมก็คือการจัดระบบการเว้นระยะห่างในโรงเรียน
การเรียน อืม
และต้องไปผ่านการเอ่อเห็นชอบจากคณะกรรมการโรคติดต่อประจำจังหวัดด้วยว่าปลอดภัยเปิดได้
ครับ
และถ้าเปิดได้เนี่ยก็อาจจะใช้วิธีคืออ่าโอเคไปเรียนก็ควบคุมเข้มงวด
ครับ
และอาจจะให้มีการตรวจ ATK สำหรับนักเรียนเนี่ย ทุกสองสัปดาห์
อืม
อันนี้ดีไหม
สองสัปดาห์
อ่าสองสัปดาห์ก็คือแยงจมูกครั้งหนึ่ง
ก็ ก็เป็นค่ามาตรฐาน
อืม
อืม แต่น้องๆอาจจะน้ำหูน้ำตาไหล เดี๋ยวอาจจะมี
คือ ATK เนี่ยมันมีหลายแบบอ่าบางแบบก็คือใช้ใช้ใช้แยงจมูก
นิดนึง เออ เออ
บางแบบก็คือใช้ใช้บ้วนน้ำลาย
ครับ
แล้วเอาน้ำลายเนี่ยไปตรวจ
อ๋อ ไปตรวจแทนเออ
อ่าก็แล้วแต่ว่าจะใช้ยี่ห้อไหน
อืม
จะใช้รูปแบบไหนแต่อันนี้มันเป็นแนวคิดนะฮะเป็นแนวคิดว่าถ้าเปิดมาเพื่อความสบายใจก็ตรวจทุกสองสัปดาห์คือตอนนี้หลายที่ก็มีการทำแบบนั้น
อืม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  ครับ
อย่างในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ย Factory Sandbox หรือว่าในตลาดต่างๆเนี่ยก็ใช้วิธีการนี้นะอย่างตลาดแถวบ้านผมเนี่ยอันนี้ชื่นชมเลยนะครับก็แม่ผมเนี่ยเป็นแม่ค้าขายของอยู่
อ๋อใช่ใช่ ครับ อือฮะ
ที่ตลาดในเทศบาลตำบลมะขาม
ครับ
อำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรี เทศบาลเนี่ยเขาตรวจ ATK ให้กับแม่ค้าในตลาดเนี่ยเกือบร้อยคนเนี่ย
อืม
ทุกสองสัปดาห์เลย
ตรวจฟรีเลยใช่ไหม
ตรวจฟรีเทศบาลมาดำเนินการให้เลยเขาจะมีวันนัด
อ๋อ
ตรวจถ้าเจอคนเป็นก็เอาไปรักษา
อืมอืมอืม
ถ้าไม่เจอก็มีมาตรการเข้มงวดทางเข้าทางออกปิดถือว่าเป็นเป็นตัวอย่างที่ดีอันนี้ขอชื่นชมนะเทศบาลตำบลมะขาม
อืม ครับ
นะครับเพราะว่าเขามีมาตรการที่เคร่งครัด
อืม
ตรวจคือตรวจทุกคนนะไม่ใช่ว่าเฉพาะบางคนนะ ตรวจ ATK ทุกสองสัปดาห์นะมันก็เป็นการช่วยคัดกรองเพิ่มความปลอดภัยแล้วก็
อืม อืม ใช่ใช่
ให้ความสบายใจกับ
เป็น
แม่ค้าแล้วก็คนซื้อด้วย
ใช่เป็นความมั่นใจทั้งสองฝั่งอ่ะ
อ่าเนี่ยแบบนี้ผมว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับเพราะว่าอย่างล่าสุดเนี่ยอย่างส่วนราชการเนี่ยเขาอนุมัติให้ชุดตรวจ
เออ
ATK เนี่ยสามารถใช้งบเบิกจ่ายได้แล้ว
ใช่
อ่าก็เป็นช่องทางในการคัดกรองผู้ป่วยต่างๆ
อืม ใช่ รวมถึงที่จะดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของแต่ละ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ใช่นะครับก็
อืม
ชุดตรวจตอนนี้ก็มีมากขึ้นแล้วราคาก็ถูกลงแล้ว
ครับ
นะครับอย่างล่าสุดทางองค์การเภสัชเนี่ยที่มีการเปิดประมูลเนี่ยก็จะจำหน่ายในราคาชุดละ สี่สิบ บาทเท่านั้น
ครับ
นะแต่ว่าต้องซื้อยกกล่องนะกล่องหนึ่งมียี่สิบชุดก็คือแปดร้อยบาท
อ่า ครับ
ก็จะเริ่มจำหน่ายวันที่สิบแปดตุลาคมนี้เป็นต้นไป
อืม
ก็ติดต่อได้ที่องค์การเภสัช
ครับ
นะครับอ่า
เอาถัดไปนะครับประเด็น
อืม
ในเรื่องของโควิดนะฮะ
ครับ
คือหมอยงครับท่านจะมาชี้แจงคำถามนะครับการให้วัคซีนโควิด สิบเก้า ในผู้ป่วยที่เคยเป็นโควิดมาแล้วนะครับมีข้อมูลหลักฐานการวิจัยเป็นกิจจลักษณะเลยนะครับแล้วก็สรุปได้ตามนี้เลยนะครับคือผู้ที่ได้รับวัคซีนครบสองครั้งแล้วติดเชื้อ
ครับ อืม อืม
หรือว่าป่วยเป็นโควิด สิบเก้า ไม่มีความจำเป็นต้องได้รับวัคซีนเพิ่มนะครับไปรอรอบหน้าปีหน้าได้เลย
อ่า อันนี้คือภายในปีนี้ใช่ไหมอ่าปีนี้นะครับ
ใช่ภายในปีนี้นะครับส่วนผู้ที่ได้รับวัคซีนเพียงหนึ่งครั้งหรือไม่เคยรับวัคซีนป่วยเป็นโควิดหลังป่วยนะครับไปรับวัคซีนได้เขาบอกว่าครั้งเดียวก็พอแต่วัคซีนที่ควรที่จะได้นะครับควรเป็นวัคซีนไวรัสเวกเตอร์ครับพวกแอสตราหรือว่าเป็น
อืม ครับ
เอ็ม อาร์ เอ็น เอ พวกไฟเซอร์โมเดอร์นาอะไรพวกนี้ดีกว่าเป็นเชื้อเป็นเอ่อเชื้อเป็นดีกว่า
ครับ
นะครับอันสำหรับคนที่ป่วยแล้วนะ
อืม
ที่เคยป่วยมาแล้ว
ครับ
แล้วการกลับเป็นซ้ำคนที่เคยป่วยแล้วมาเป็นอีก
อืม
นะครับมักจะพบขึ้นหลังสามเดือนไปแล้วอ่าส่วนในทางปฏิบัตินะครับเมื่อหายดีแล้วพ้นระยะการกักตัวก็สามารถให้วัคซีนได้ตั้งแต่หนึ่งเดือนขึ้นไป
อืม
การเป็นซ้ำเนี่ยอย่างที่หมอหมอยงบอกก็คือว่าคนที่เคยเป็นมาแล้วเนี่ยถ้าจะเป็นซ้ำอีกเนี่ยเขาบอกว่าสามเดือนขึ้นไปถึงจะกลับมาเป็นได้
อืม ครับ
อ่าแล้วก็หลังจากที่เป็นมาแล้วหนึ่งเดือนก็สามารถที่จะไปฉีดได้เลยวัคซีนที่ท่านบอกเมื่อสักครู่นะฮะ
อืม ครับอ่า
แล้วก็การศึกษาในอิตาลีนะฮะเขาบอกพบว่าผู้ที่หายจากโควิด สิบเก้า และมีโอกาสติดเชื้อได้น้อยมากนะภายในหนึ่งปี
อืม เหมือนมีภูมิแล้ว
อะไรประมาณนั้นแต่มันก็จะประมาณปีเดียว
แต่ก็ยังติดได้อยู่นะแต่มันโอกาสน้อย
ติดได้
อ่าโอกาสน้อย
ใช่ใช่แต่มันก็ยังติดได้ไม่ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสติดเลยไม่ใช่ว่าคุณป่วยแล้วคุณจะไม่เป็นอีก
ครับ อืม
มันมันไม่ใช่เพราะเราอย่าลืมนะว่าในลักษณะของการเป็นโควิดจริงๆเนี่ยมันก็เหมือนการเป็นไข้หวัดนี่แหละ
ครับ อืม เป็นแล้วเป็นอีกได้
นะครับ ใช่สามารถเป็นอีกได้นะฮะแต่อย่างไรก็ตามครับเขาบอกว่าสุดท้ายเนี่ยก็ต้องกระตุ้นแหละใครที่ป่วยแล้วเอาไปว่าจำไว้ว่าใครที่ป่วยมาแล้วนะครับไปรับวัคซีนป่วยมาหนึ่งเดือนเนี่ยคุณไปฉีดวัคซีนทำได้แต่ขอให้เป็นแบบพวกพวกเชื้อเป็นนะครับพวกแอสตราหรือว่าเป็นโมเดอร์นาเป็นไฟเซอร์อะไรพวกนี้ได้
ครับ อืม อืม ไป ครับ
นะครับแต่ถ้าใครยังไม่เคยรับวัคซีนยังไม่เคยป่วยก็ฉีดปกตินี่แหละไข้มันจะมีภูมิที่สูงขึ้น
อืม ครับเอ่อย้ำนะครับว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยท่านต้องศึกษาข้อมูลและปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญให้ชัดเจน
อืม ครับ
อย่าไปคิดว่ายิ่งฉีดเยอะยิ่งดีนะ
อุ้ยไม่ใช่สิใช่ไหม
ฉีดเยอะแล้วเกิดมันถี่เกินไปเนี่ยบางท่านอาจจะมีโอกาส
อ่า
อ่า รู้จักคนนู้นคนนี้ หรือว่า อ่า ออกเงินเองเนี่ย
อ่า
ฉีดโมเดอร์นาอะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าก่อนหน้านี้ท่านเพิ่งฉีดไปเนี่ย
ครับ
ท่านเช็คข้อมูลดูให้ดีนะเขาจะมีระยะห่างว่าฉีดนี้แล้วเนี่ย
อือฮะ
ควรจะเว้นห่างเท่าไหร่
ใช่ เว้นสักกี่สัปดาห์กี่เดือน
ไม่งั้นเนี่ย ฉีดเยอะกลายเป็นผลเสียต่อร่างกาย
ใช่
ภูมิคุ้มกันจะมีปัญหากันเอง
ครับ
เนี่ย
เหมือนกับภูมิเยอะๆไปตีกันเอง <laughs> ใช่ไหม
มันเยอะเกินไปมันไม่ดีนะเหมือนเวลาเราหิวอะเรากินข้าวอะเรากินเยอะเกินไปเนี่ย
อืม
มันเป็นอันตราย
จุกจุก
เพราะฉะนั้นศึกษาข้อมูลแล้วก็ให้ข้อมูลกับ แพทย์อย่างตรงไปตรงมาเลย
ครับ อา
เวลาไปฉีดเลยเขาถามอ่ะฉีดเข็มสองเข็มหนึ่งมาเมื่อไหร่เนี่ยบอกข้อมูลไปตรงๆเลย
ใช่
มีอาการข้างเคียงยังไงนะครับอ่าแล้วก็มีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนเนี่ยอันนี้อย่าปิดบัง
ใช่
เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองแล้วก็ทีมบุคลากรทางการแพทย์นะครับ
ครับ อายังอยู่ในเรื่องของโควิดเนาะ
อ่ะ โอ้อันนี้เป็นข่าวใหญ่
ครับ
ข่าวใหญ่ระดับโลก
อา
ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ว่ามา ครับ
มีการคิดค้นมีการทดลองสำเร็จในระยะเริ่มต้นแล้ว
อืม
สำหรับยาที่จะนำมาใช้ในการรักษาหรือว่าบรรเทาอาการป่วยโควิด
ครับ
เป็นยาตัวใหม่นะครับชื่อว่า Molnupiravir นะครับนี่เป็นยาเม็ดชนิดรับประทานออกฤทธิ์ต้านไวรัสพัฒนาขึ้นเพื่อใช้รักษาโรคไข้หวัดใหญ่ซึ่งมันเป็นตระกูลเดียวกับโควิดนะครับ
อืม
แล้วก็จากการศึกษาพบว่ามีฤทธิ์ต่อต้านไวรัสโคโรนาหลายชนิด
โอ
เช่น้ซาร์ เมอร์และโควิด สิบเก้า
โอ้โฮ ครับ
ปัจจุบันเนี่ยยา Molnupiravir มีสถานะเป็นยาต้านไวรัสทดลองอยู่ระหว่างการวิจัยทางคลินิกในมนุษย์ระยะที่สามและอยู่ระหว่างการพิจารณาให้การรับรองของ ออ ยอของสหรัฐอเมริกา
อืม
กำลังลุ้นอยู่
ครับ
คือทดลองผ่านไปด้วยดี
อือฮึ
ในระดับหนึ่งแล้ว
อือฮึ
นะครับหลังจากนี้เนี่ยหากผลการศึกษาพบว่ายามีประสิทธิภาพในการลดความรุนแรงของโรคและลดโอกาสในการเสียชีวิตก็มีโอกาสได้รับการรับรองให้เป็นยาฉุกเฉินสำหรับการรักษาโควิด สิบเก้า
อืม
ประเทศไทยสั่งจองไปแล้วนะ
จองไปแล้ว จองไปแล้วใช่
จองไปแล้วนะก็น่าจะได้มาประมาณเดือนพฤศจิกาหรือว่าธันวาประมาณนี้ชุดแรกนะครับ
ครับ
การยับยั้งการระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ดีที่สุดในขณะนี้ก็คือการฉีดวัคซีนร่วมกับมาตรการป้องกันตัวเองแบบวิถีใหม่
อา
คือยา Molnupiravir เนี่ยเป็นยารักษา
ครับ
เหมือนเหมือนเหมือนฟาวิพิลาเวียแบบนั้นนะแต่เขาบอกว่าโมนูเนี่ยเหมือนรักษาได้หลากหลายสายพันธุ์มากกว่า
อะฮะ ใช่
เนี่ย
แล้ว
คือยังไงวัคซีนคุณก็ต้องฉีดเหมือนเดิม
ต้องฉีด ใช่ เพราะว่าอยู่ในระหว่างการทดลองด้วยไง
ครับ
ใช่ไหม เป็นถึงเป็นระยะที่
อืม
สาม ไม่ คือมันจะใกล้แล้วแหละ
อืม
แต่เพียงแต่ว่าสิ่งที่มันจะดีที่สุด ก็คือใน ในการดูแลตัวเองแบบ New Normal นี่แหละ
ครับ
แล้วก็ฉีดวัคซีน
คือป้องกันหลายชั้น
ใช่
อันหนึ่ง New Normal
อือฮึ
รักษาระยะห่าง
ครับ
ฉีดวัคซีนและถ้าเกิดโอกาสน้อยมากที่จะป่วยเกิดป่วยขึ้นมาอันนั้นค่อยไปกินยา Molnupiravir
ใช่
อันนั้นเป็นขั้นตอนปิดท้าย
ครับ
ในกระบวนการโควิด
อืม
ยังไงทุกอย่างเหมือนเดิม
ครับ
ใส่แมสเว้นระยะห่างนะลดการตั้งวงสังสรรค์
อืม
อันนี้ดีที่สุดนะ
ใช่
อย่าง หลานผมเนี่ยนะอยู่จันทบุรีเนี่ย จะแต่งงานกำลังจะแต่งงานนะตอนแรกก็จะจัดงานเลี้ยง
อะฮะ
จะแต่งเดือนพฤศจิกานะจะจัดงานเลี้ยงมีโต๊ะจงโต๊ะจีน
อา
อ่าพอดีได้คุยกับทาง ย่าเขาซึ่งเป็นน้าผมก็คุยกันผมก็แนะนำว่า โต๊ะจีนอย่าเลยเพราะว่าคนมาน้อยอยู่แล้วไง
ใช่ใช่
ก็แต่งงานแล้วก็เตรียมอาหารกล่อง
แจกเลย
พอพิธีเสร็จนะใส่มงใส่แมสเสร็จก็แจกกลับบ้านเลย
เออ มาอวยพรเสร็จเอากล่องกลับบ้านจบ
สบายใจกว่า
เออ
ผมบอกว่าพิธีการเสร็จรับทรงรับซองเนี่ยขั้นตอนสำคัญในการแต่งงานมันมีสองขั้นตอน
<laughs> อ่า
ขั้นตอนพิธีการและการรับซอง
รับซอง
อันเนี้ยสองพิธีการนี้เรียบร้อยได้ปั๊บอ่ะคุณแจกอาหารเลยสบายใจกว่าอย่าไปกินเลี้ยง
<laughs> ครับ อืมใช่ใช่
เพื่อความชัวร์ เพื่อความชัวร์
ช่วงนี้ก็ต้องอย่างนี้ไปก่อน
และที่สำคัญ อ่า
อืม
ท่านจะจัดงานอะไรท่านต้องไปแจ้งเทศบาลอบตในพื้นที่ก่อนนะให้เขามาช่วยดูแลความปลอดภัยและรักษาให้
ใช่ งานแต่งงานบวชงานศพต้องแจ้งหมดนะ
ถูกต้องอันนี้สำคัญนะอย่าไปจัดกันเองนะเสี่ยง
อืม ใช่ขึ้นขึ้นบ้านใหม่ก็ต้องแจ้งนะ
เออคืองานเลี้ยงที่มีการรวมคนต้องแจ้งก่อนนะครับ
ใช่ใช่ ครับ เอาปิดท้ายครับในเรื่องของการเฝ้าระวังพายุ depression
อืม
ลูกใหม่นะครับซึ่งจะขึ้นทางฝั่งเวียดนามตอนบน
ครับ
ไอ้เจ้าไลออนร็อกนี่แหละ
อืม
นะครับก็กำลังเพิ่มขึ้นนะ
ครับ
นะครับ จริงๆเนี่ยเจ็ดถึงสิบเอ็ดเนี่ย
อืม
มันจะขยายเพิ่มไปอีกนะเป็นวันที่สิบสอง
คือคือเขาเตือนมาเป็นช่วงๆ
ใช่
อ่า
เตือนเป็นระยะระยะนะครับ
ครับ
อย่างถึงสิบเอ็ดก็คือวันนี้นะครับมันขยายเพิ่มไปแล้วแหละ
อืม อืม
นะครับแล้วก็จะมีอีกลูกหลังจากนี้ในช่วงวันที่สิบกว่าๆอีก
ครับ อืม
นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเฝ้าระวังในทุกพื้นที่นะครับ แล้วก็ภาวนาให้ แหมเข้าทางภาคเหนือไปไปอยู่ในอ่างหน่อยละกันเพราะว่า
อืม
น้ำในอ่างยังรับได้อีก
ครับ
ทางภาคเหนือเนี่ยยังเหลืออีกเยอะ
อืม
นะครับแต่ทางภาคอีสานอะไรที่มันอยู่ในลำลำชีอะไรพวกนั้นน่ะแหมก็ต้องเฝ้าระวังกันหน่อยท่านผู้ชมก็ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับในเรื่องของสถานการณ์ฟ้าฝนในช่วงนี้นะครับก็ถือว่าต้องเขาเรียกอะไรอ่ะต้องมีความตื่นตัวอยู่ตลอด
อืม ครับคือเกาะติดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยสำหรับฝนฟ้าอากาศ
อืม ครับ ใช่นะครับอ่าวันนี้ครับหมดเวลาของคนคุยข่าวสุดสัปดาห์แล้วนะครับเราสองคนและทีมงานครับลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ